ครับก็สวัสดีหลังเลิกงานนะครับ ครับมื้อนี้เฮาสิมาอ่าพามาเบิ่งวิธีการเตรียมดิน เอ่อเฮาสิปลูก ผักสลัดเนาะครับ ตอนนี้เฮาก็มีก้าผักสลัดนะครับ มีอยู่สามรูปแบบนะครับ อันนี้เป็นสลัด green cos อันนี้เป็นสลัดเอ่อ mini cos mini green cos อันนี้ก็สิเป็น ผักกาดหอม ก็คือ สมัยก่อนนี่เขาเขาเจ้าก็สิเอิ้นว่า ผักสลัดซื่อๆ แถวอีสานนะครับ แถวไสเขาก็สิเอิ้นว่าผักสลัด นะครับ เดี๋ยว สิพาไปเบิ่งวิธีการผสมดินนะครับ เตรียมดินไว้ถ้าปลูก นะครับเขามีวิธีการแบบใด อันนี้เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับเราเฮ็ดเอง อันนี้ใส่ได้แล้ว อันนี้เป็น น้ำหมักขี้งัวครับ เป็นการปลูกผักแบบออร์แกนิค ซึ่งบ่ได้ใส่สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ยกเว้น ถาดหลุมครับที่เป็นสารเคมีครับ เป็นสารเคมีที่แบบเป็นพลาสติกที่ใช้ในการเพาะเมล็ดกล้านั่นเองครับ มาเบิ่งเลยครับ ครับ อันนี้ก็คือดินนะครับ ดินที่เราได้ ผสมกับขี้งัวที่เราผ่านกระบวนการหมักมาแล้ว นะครับ แต่ตอนนี้เราเอามา คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน แล้วก็สิเอาไปกรอกใส่ถุงต่อไป อันนี้ก็กำลังเริ่มสิได้แล้วนะครับ ถ้ามันแห้งแห้งเราก็เอาน้ำใส่ เป็นการออกกำลังกายไปในตัวเลยเด้อครับนี่ รูปแบบนี้ ก็ต้อง ใครบ่มีเวลา เอ่อออกกำลังกายกะ ปลูกผักนะครับ จะได้ออกกำลังกายไปนำ ส่วนผสมหลักๆกะ สิเป็นดินกับ ขี้งัวที่ผ่านกระบวนการหมักแล้วครับ และที่นี่เราก็สิหมักดิน หมักดินกับ ขี้งัวใส่กันแล้วเราก็สิรดน้ำให้นำ หมักไว้จักสองสามมื้อกะ ให้ใส่ถุง ตักใส่ถุงอันนี้ ถุงอันนี้เราซื้อมานะครับเราบ่ได้ขอ เดี๋ยว <coughs> ยังให้ดีพอเลยครับ เอาจนเมียเหมือนได้พี่น้องเลย อันนี้คือดินนะครับ ดินที่ ผ่านการผสมเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะปลูก ลักษณะดินก็แบบร่วนซุยดี เพราะว่า เราได้มาจาก หญ้าแฝกนะครับ หญ้าแฝกก็มี อยู่ในพื้นที่ของเรานะครับ ทางคุณเลย หญ้าแฝก เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง อันนี้นะครับนี่ อันนี้เป็นการเตรียม เตรียมแปลงปลูกลงใน ปลูกลงดิน อันนี้ก็สิเป็นขี้งัวนะครับ ขี้งัวนี่เรา ก็สามารถที่จะ เขาเอิ้นว่าหยังก็เอามาใส่ได้เลย เราต้องหมักก่อน เราต้องหมักก่อนแล้วก็ เขาเอิ้นว่าหยังวะ เตรียมแปลงให้ดีนะครับ ผักก็จั่งสิงาม เฮ็ดไปก็เมื่อยไป <laughs> นี่ครับ ในการ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ ปลูกผัก ตอนนี้ก็ เลิกงานแล้ว ตอนนี้เวลากะ สิบห้านาฬิกา อุ้ยไม่ใช่บ่แม่นสิบห้านาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะครับ แต่อีตะเวนยังอยู่สูงอยู่ เอาเวลาว่างจาก เฮ็ดงานแล้ว ก็มาปลูกผักเล่น เพื่อที่จะ ออกกำลังกายไปในตัวเนาะ ตอนนี้ก็เมื่อยหลายแล้วครับ นี่ ก้น ก้นแล้วล่ะครับ อันนึง นี่อันนี้ก็แปลงนี้ก็เพิ่งก้นแล้วไป ก็มีให้พ่อได้อยู่ เดี๋ยวสิไปเอา ขี้งัวมาใส่อีก เอาขี้งัวมาใส่อีก แล้วก็ สิ ผสมไหม เตรียมไหม หมักให้มันเข้าๆกัน อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวสิไปเอาเข่งว่ามาใส่เลยนะครับ เดี๋ยวจะสิกลับไปกล จะสิไปขุดไอ้แปลงนั้นต่อ ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะเฮ็ดเกษตรนี่ ไปเฝ้าน้ำมันบ่ได้มันเมีย นี่ก็เมีย อันนี้เป็นขี้งัวที่แบบงัวกินห้ำนี่ครับ งัวกินห้ำกับเปี้ยง มันหนักเนาะพี่น้องเนาะ สับได้ไหมเนี่ย สับมันก่อน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอฝากกดไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ เป็นคลิป เริ่มต้น สำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ